แม่อ้อยที่อยากให้ลูกสาวมีหลานนักมีหลานนะมาลุ้นกันว่าแม่อ้อยจะได้หลานตามที่หวังไหมดาวและคิวตัดสินใจเรียกแม่อ้อยมาคุยแต่ทั้งสองคนไม่ทันพูดแม่อ้อยก็พูดขึ้นมาก่อนแม่อยากจะพูดให้มันเคลียร์วันนี้ไปเลยลูกพอดาวกับคิวได้ยินแบบนั้นก็อึดอัดไม่ตอบกลับแม่รู้ว่าลูกอึดอัดแต่แม่ทำเพราะแม่ห่วงลูกทั้งสองคนนะพอคิวได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับเรารู้ครับแม่ว่าแม่เป็นห่วงเราและทุกอย่างที่แม่ทำก็เพราะว่ารักแล้วดาวก็รีบเสริมแต่แม่อาจจะรักเกินไปหน่อยแม่ต้องเข้าใจนะคะว่าคู่รักเขาอยากอยู่ด้วยกันสองคนไม่ใช่อยู่กับแม่ทุกวันทุกสถานการณ์แบบนี้แม่อ้อยได้ยินก็รีบตอบกลับเหมือนกันแต่แม่อุตส่าห์ทำกับข้าวให้ผู้หนูกินทุกมื้อเลยนะแม่ทั้งตื่นเช้าทั้งดูแลบ้านแล้วคิวก็ตอบกลับเหมือนกันผมเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่แม่ทำเพราะแม่รักเราสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายออกจากบ้านนี้ไงผมหวังว่าสิ่งที่พวกผมทำแม่จะไม่โกรธพวกผมนะครับแล้วดาวก็หันมาพูดกับแม่การที่เราสองคนตัดสินใจย้ายออกไม่ใช่ว่าเกลียดแม่นะคะแต่แค่อยากจะมีเวลาส่วนตัวก็เท่านั้นพอทั้งสองคนตัดสินใจย้ายออกแม่อ้อยก็ได้แต่ฟังแต่ก็ไม่ตอบกลับและแล้วคิวกับดาวก็ย้ายออกมาอยู่บ้านหลังใหม่อย่างที่ตัดสินใจไว้แต่ความเงียบของแม่ก็ไม่ได้หมายถึงความเข้าใจทั้งหมดแล้วดาวก็ยืนมองสวนหน้าบ้านเงียบๆและหันมาพูดกับคิว <sighs> ในที่สุดเราก็มีพื้นที่หายใจเป็นของตัวเองแล้วนะคิวแต่ผมก็อยากให้แม่เข้าใจว่าเราแค่ต้องการพื้นที่ไม่ใช่ต้องการหนีแม่พอดาวได้ยินก็หันมาจับมือคิวฉันก็เหมือนกันแต่ว่าเราต้องอดทนหน่อยนะอาจจะต้องให้เวลาแม่เขาหน่อยแต่สายตาของแม่คุณตอนนี้เหมือนจะไม่ได้เข้าใจอย่างที่เราพูดนะดาวแล้วแม่อ้อยก็มองทั้งสองคนอย่างไม่พอใจแล้วก็พึมพำกับตัวเองแอบย้ายไปแบบนี้ก็ได้เหรอแล้วคิวก็หันไปพูดกับดาวยังไงเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเราตัดสินใจแล้วดาวแล้วดาวก็จัดของบ้านใหม่แล้วหันมาพูดกับคิวใช่คิวพูดถูกบ้านนี้จะเริ่มจากความเข้าใจไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปพอแม่อ้อยเห็นทั้งสองคนจัดของแม่อ้อยก็เดินเข้าบ้านพอคิวเห็นก็หันมาพูดกับดาวอีกผมอยากให้แม่รู้ว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาจริงๆแต่ถ้าอธิบายตอนนี้แม่ก็คงไม่ฟังดาวพยักหน้าเห็นด้วยและตอบกลับใช่ไว้แม่ใจเย็นก่อนแล้วเราค่อยคุยทีหลังก็แล้วกันนะถ้าแม่เปิดใจแม่ก็จะรู้ว่าเรารักแม่แค่ไหนใช่ดาวพูดถูกและสิ่งที่เราทำคือทาง